สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ episode ที่ 7 ของซีรีส์ Dr. Romantic Teacher Kim นะคะ มาไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะ เปิดเรื่องมาที่ประธานโดเนี่ยบอกกับเลขาของเขาว่าให้พยายามขัดขวางการผ่าตัดของหมอคิมทุกอย่างนะคะ รวมถึงให้ไปสกัดขาหมอคิมทุกอย่างเลยด้วยนะ หมอคิมเนี่ยเปรียบเสมือนหอกข้างแคร่สำหรับเขานะคะ เขาต้องการที่จะกำจัดหมอคิมออกไปให้พ้นทางของเขาค่ะ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่แก๊งนางพยาบาลของโรงพยาบาลกอแดนะ ก็มาเผชิญหน้ากับเหล่าพยาบาลโรงพยาบาลทนดำค่ะ นางพยาบาลจากโรงพยาบาลกอแดเนี่ยก็บอกว่าเธอจะเป็นคนแบ่งงานต่างๆในโรงพยาบาลนี้เองนะคะ พี่พยาบาลโอก็ยืนตึงใส่เลยค่ะ เหมือนโดนท้าทายอำนาจนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าโรงพยาบาลกอแดเนี่ยเป็นเหมือนเฮดหลักนะคะ โรงพยาบาลทนดำเนี่ยเป็นแค่โรงพยาบาลในเครืออะไรอย่างนี้ ว่ากันด้วยเรื่องอำนาจเนี่ยโรงพยาบาลกอแดก็มีอำนาจเหนือกว่าโรงพยาบาลทนดำจริงๆนะคะ ภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์ค่ะ หมอซอจองก็มาถามหมออินซูนะคะ ว่าทำไมต้องยกขโยงกันมาถึงที่นี่ด้วย แต่หมออินซูก็บอกนะคะ บอกว่าเขาไม่รู้ ตัวเขาเองก็ได้รับข่าวกระทันหันเหมือนกัน พอรู้ว่าจะต้องย้ายก็ย้ายเลย ยังไม่ทันได้ลาเมียเลยด้วยซ้ำนะ ในระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ย หมออินบอมก็เดินเข้ามานะคะ เดินตึงๆมาเลยค่ะ เขาเดินมาเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปค่ะ ภาพตัดมาที่เลขาของประธานโดนะคะ ก็เอาจดหมายเลื่อนตำแหน่งมาให้เจ้าหน้าที่จาง โดยเลื่อนเขาจากเป็นแค่เจ้าหน้าที่สำนักงานธุรการใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นผู้จัดการโรงพยาบาลค่ะ ผู้จัดการจางก็ดีใจมากเลยนะคะ แต่เลขาประธานโดก็บอกว่าเขามีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะรู้ข่าววงในค่ะ เรื่องทุกเรื่องของหมอคิม อะไรที่เป็นจุดอ่อนของหมอคิม ผู้จัดการจางจะต้องเล่าให้เขาฟังทั้งหมดนะคะ ผู้จัดการจางก็นิ่งไปเลยค่ะ เลขาประธานโดก็เลยบอกขายฝันไปอีกนะคะ บอกว่าเนี่ยถ้าให้ความร่วมมือก็จะทำให้ผู้จัดการจางเนี่ยได้ย้ายไปทำงานที่โรงพยาบาลกอแดนะ สนใจไหม ผู้จัดการจางก็มีความสนใจอยู่แล้วนะคะ มัน career path มันสดใสเหลือเกินนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะขายความลับของหมอคิมหรือเปล่านะคะ ภาพตัดกลับมาที่ห้อง ER นะคะ พยาบาลพักกำลังจะเอาเครื่องซาวเครื่องเก่าไปเก็บนะ เพราะว่าเครื่องซาวเครื่องใหม่เนี่ยมาส่งแล้ว หมอซอจองก็ดีใจมากเลยนะ รีบเดินมาเล่นเครื่องใหม่ค่ะ หมออินซูก็ถามว่าทำไมหมอซอจองถึงอยู่ที่นี่นานถึง5ปีเลย โรงพยาบาลก็เก่ามาก รักษาคนไข้นี่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์มากๆเลย หมอซอจองก็เลยบอกว่าที่เธอเลือกอยู่ที่เนี่ยก็เพราะภูเขาสวยน้ำสะอาดอากาศบริสุทธิ์ <laughs> เธอบอกด้วยนะคะ บอกว่าถ้ารุ่นพี่ผ่านช่วงแรกไปได้อะเดี๋ยวก็ชิน หมอคิมที่ยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยพอเห็นหมอซอจองตื่นเต้นกับเครื่องมือก็ยิ้มกับความน่ารักของหมอซอจองนะคะ ภาพตัดกลับมาที่อีกเหตุการณ์หนึ่งนะ ก็มีชายคนนึงเดินเลือดอาบอยู่แถวบ้านของหมอนำนะ หมอนำเห็นก็เลยรีบเข้าไปช่วย แล้วก็รีบลำเลียงส่งมาที่โรงพยาบาลค่ะ พอมาถึงห้อง ER เนี่ยเหล่าหมอๆก็พยายามช่วยเหลือคนไข้นะคะ หมอคิมก็สั่งให้หมออินซูเนี่ยใส่ทิ้วคนไข้นะคะ แต่ว่าเพราะหมอคิมดุนะ เขาก็กลัวหมอคิมก็เลยสั่นๆแล้วก็ทำตามคำสั่งช้าค่ะ ซึ่งในขณะที่กำลังช่วยเคสนี้อยู่ ก็มีอีกเคสเข็นเข้ามาค่ะ กำลังปั๊มมาเลย หมอคิมก็สั่งให้หมอซอจองเนี่ยดูแลเคสนี้นะคะเขาสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบไปตามหมอดงจูกับหมออินบอมมานะคะ ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเร่ร่อนเนี่ยก็อาสาจะไปตามให้ค่ะ หมอคิมเดินมาดูเคสใหม่นะคะ เขารีบเข้ามากู้ชีพคนไข้เคสนี้ทันทีค่ะ แล้วก็สั่งงานปั๊ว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 พร้อมกับซักประวัติไปด้วยนะคะ ซึ่งในขณะนั้นหมอซอจองก็วิ่งมาตามหมอคิมค่ะ บอกว่าด้านหลังของคนไข้อ่ะมันมีรอยโดนแทงด้วย พอหมอคิมมาตรวจนะคะ ก็พบว่ามีดเนี่ยมันน่าจะหักคาไว้ในแผลด้านหลังค่ะ ในขณะนั้นหมอดงจูก็เดินเข้ามารวมกลุ่มกับหมออินบอมค่ะ หมอคิมก็เลยรายงานเคสว่าคนไข้เนี่ยถูกแทงบริเวณด้านหน้าเนี่ย5ครั้งนะ แล้วก็มีบริเวณด้านหลังมีมีดคาอยู่ เขาบอกให้2หมอเนี่ยไปเตรียมตัวนะคะ ในขณะนั้นเลขาประธานโดก็เดินเข้ามาบอกว่าให้ refer คนไข้ไปโรงพยาบาลอื่นดีกว่า โรงพยาบาลเนี้ยน่าจะไม่พร้อม แต่หมอคิมก็บอกนะคะ บอกว่าเขาสามารถทำได้ แล้วก็เข็นคนไข้เข้าห้องผ่าตัดไปค่ะ เขาสั่งให้หมออินบอมเนี่ยเป็นผู้นำการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ให้หมอดงจูเป็นผู้ช่วยค่ะ หมอดงจูก็ไม่พอใจนะคะ แต่ว่าก็ต้องรับคำค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องผ่าตัดนะคะ ในขณะที่กำลังเตรียมตัวก่อนจะเข้าห้องผ่าตัด หมออินบอมก็ถามว่าทำไมเขาจะต้องมาที่นี่ด้วยเนี่ย หมอคิมต้องการใช้เขาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นพ่อของเขาหรือเปล่า แต่หมอคิมก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะคะ แล้วก็บอกว่าให้หมออินบอมเนี่ยตั้งใจทำงานไปนะ พอเข้ามาในห้องผ่าตัดค่ะ หมอดงจูก็ยังอยู่ที่ห้องพักแพทย์อยู่นะคะ ไม่ยอมไปที่ห้องผ่าตัด พยาบาลโอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามหมอดงจูมาให้ แต่ว่าหมอคิมก็บอกว่าไม่ต้องตามละ เดี๋ยวเขาจะเป็นผู้ช่วยเอง พอเขาจะเริ่มผ่าตัดนะคะ หมอดงจูก็เดินเข้ามาค่ะ เขาขอโทษที่มาสายนะคะ แต่ว่าหมอคิมก็บอกว่าให้หมอดงจูเนี่ยออกไปนะคะ เขารับหน้าที่แทนหมอดงจูแล้ว หมอดงจูโดนด่าไล่มาสะเปิงนะคะ ก็เลยเดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่อเลสมาเนาะ หมอซอจองก็มารายงานเคสกับภรรยากับลูกสาวนะคะ บอกว่าคนไข้เนี่ยมีอาการยังไม่ stable นะ เราสามารถรักษาเขาได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงมากเลย แล้วก็มีโอกาสที่คนไข้จะไม่ฟื้นอีกนะ ภรรยาของคนไข้ก็บอกว่าครอบครัวของเรายากจนมากเลยหมอ สามารถใช้ประกันสังคมได้ไหม แต่ว่าหมอซอจองก็บอกว่าประกันสังคมเนี่ยมันไม่ครอบคลุมในส่วนนี้นะคะ ลูกสาวก็เลยบอกว่าให้รักษาพ่อของเธอเต็มที่เลย เดี๋ยวเธอจะหาเงินมาจ่ายเอง หมอซอจองก็มาปรึกษากับผู้จัดการจางค่ะ แต่ว่าผู้จัดการจางก็บอกว่าไม่อนุมัติในการรักษาเคสนี้นะ เพราะว่ามันไม่ครอบคลุมประกัน แล้วก็การรักษามันก็แพงมาก ถ้าเรารักษาแล้วคนไข้ตาย แล้วญาติชักดาบไม่จ่ายค่ารักษาขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไง พูดจบเขาก็เดินออกไปนะคะ หมอซอจองก็คอตกเลยค่ะ เธอเดินกลับมาที่ห้อง ER แล้วก็บอกกับรุ่นพี่อินซูบอกว่าให้รักษาคนไข้ตามกระบวนการไปเลยนะ ก็คือกระบวนการ TCM หมออินซูก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ แต่ก็รับคำ หมอซอจองเดินออกมาอีกห้องนึงนะคะ ก็มาเจอเข้ากับชายชุดดำที่อาการของเขาเนี่ยดูปกติมากๆเลย แต่เขาบอกว่าเขาอยากได้วิตามินนะคะ หมอซอจองก็เลยสั่งให้เวรเปรย์เนี่ยมาพาคนไข้ออกไปนะ เพื่อเคลียร์เตียง เธอเดินมาที่ห้องผ่าตัดก็เจอเข้ากับหมอดงจูนั่งอยู่ เธอเลยถามว่าผ่าตัดเสร็จแล้วหรอ แต่ว่าหมอดงจูก็บอกว่าเขาโดนไล่ออกมา หมอซอจองก็เอายามาป้ายแผลพร้อมกับสอนหมอดงจูไปด้วยนะคะ บอกว่าให้พยายามตื้อหมอคิมเข้าไว้ ถ้าเขาผ่าตัดก็พยายามขอไปเป็นลูกมือของเขาให้ได้ เพราะว่าหมอคิมเก่งมากๆเลย แต่ว่าในระหว่างที่กำลังสอนอยู่เนี่ย หมอดงจูก็ขอหมอซอจองคบค่ะ หมอซอจองก็เขินนะคะ แต่ว่าก็ปฏิเสธไป บอกว่าให้หมอดงจูเนี่ยกลับเข้าห้องผ่าตัดนะคะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตามตื้อไปเรื่อยๆเลย เขาเดินมาเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เจอเข้ากับชายชุดดำที่หมอซอจองไล่กลับบ้านไปก่อนหน้านี้เนาะเขาเห็นห่อกระดาษเหมือนกับมีดเหมือนเคียวนะคะเขาเลยรีบเดินออกมาเพราะว่ากลัวค่ะ แล้วก็เดินมาหาผู้จัดการจาง พอเจอผู้จัดการจางเขาก็เลยรีบบอกนะคะ บอกว่ามีนักเลงเข้ามาในโรงพยาบาล ให้ผู้จัดการจางเนี่ยรีบตามตำรวจมาที่โรงพยาบาลค่ะ พูดจบเขาก็เดินกลับไปที่ห้องผ่าตัดนะคะ ซึ่งทุกการกระทำของหมอดงจูเนี่ยก็ถูกนางพยาบาลจากโรงพยาบาลกอแดจับตาดูทุกการกระทำเลยค่ะ แล้วก็รายงานกลับไปที่โรงพยาบาลกอแดนะ ถ้าตัดกลับมาในห้องผ่าตัดนะคะ หมอคิมกับหมออิมบอมก็กำลังช่วยผ่าตัดให้กับคนไข้ค่ะ หมอดงจูก็เดินเข้ามาในห้องผ่าตัด เขาบอกกับทั้งสองหมอนะคะ บอกว่าข้างนอกเนี่ยมีนักเลงที่ทำร้ายคนไข้คนนี้วนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล แต่หมอคิมไม่สนใจนะคะ ไล่หมอดงจูออกไป แต่หมอดงจูบอกว่าเขาจะอยู่นะคะ ไม่ว่าหมอคิมจะไล่เขายังไงเนี่ยเขาก็จะอยู่นะ หมอคิมก็เลยสาปหมอดงจูเลยนะคะ บอกว่าหมอดงจูเนี่ยไม่มีสมาธิ เพราะว่าถูกลดหน้าที่ให้เป็นแค่ผู้ช่วยการผ่าตัด หมอดงจูพอได้ฟังแบบนั้นก็เลยกำหมัดเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่หมอคิมพูดเนี่ยมันถูกทุกอย่างเลย ภาพตัดมาที่หมอซอจองนะคะ ก็เดินมาเจอเข้ากับชายชุดดำหน้าห้องผ่าตัดค่ะ ชายชุดดำก็เลยถามว่าคนเจ็บที่ถูกแทงมาเนี่ยกำลังผ่าตัดอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม หมอซอจองก็งงนะคะ ถามทำไม แล้วภาพก็ตัดกลับมาในห้องผ่าตัดอีกครั้งนึงค่ะ ในระหว่างที่ทั้งหมอดงจูแล้วก็หมอคิมกำลังโต้เถียงกันนะคะ หมอซอจองก็เดินเข้ามาค่ะ หมอคิมก็ตวาดหมอซอจองนะคะ บอกว่าเข้ามาในสภาพนี้ได้ยังไง แล้วเราก็ได้รู้ค่ะว่าหมอซอจองเดินเข้ามาในห้องผ่าตัดแบบนั้นได้ยังไง ก็คือเธอโดนจับเป็นตัวประกันนะคะ ชายชุดดำถามว่าใครเป็นคนออกคำสั่งในห้องผ่าตัดนี้ หมอคิมก็รีบบอกนะคะว่าเขาเอง ชายชุดดำเลยสั่งให้หยุดการรักษาคนไข้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าหมอซอจองซะ ในขณะที่ทุกคนกำลังอึ้งนะคะ ชายชุดดำก็อาละวาดค่ะ แล้วภาพก็ตัดจบที่หมอดงจูพูดว่าไม่นะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ 7 ของซีรีส์ Dr. Romantic Teacher Kim ค่ะ หมอซอจองไม่เป็นไรแน่นอน ตัดหลอกแน่นอนนะคะ อย่ากังวล <laughs> คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน episode ที่ 8 นะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กดจอยเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
ありがとうございます。